สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับ มื้อนี้เป็นเสาร์วันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดพี่น้องพบปะกันตลาดนัด โคกระบือ อำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์ครับฝากประชาสัมพันธ์นะตอนนี้มีงานมาไลฟ์สดไลฟ์สดใน Facebook Facebook Fanpage เดินดูงามพี่น้อง Facebook Fanpage เดินดูงามครับเขามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะมาชมบรรยากาศสดๆกันนะทางไลฟ์สดใน Facebook นะครับ แจ้งวันหยุดใหม่นะครับแอดมินหยุดจันทร์อังคารพุธนะครับออกตลาดพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ครับ วันนี้นะครับ ควายเขาสนามหลายผู้ชมก็หลายนะครับผู้ชมหลายอยู่นะครับตลาดสมเด็จนะครับ เดี๋ยวไปลองถามกันนะท่านนี้เป็นต่อราคากันเนี่ย ผู้น้อยมันจะเอามือ เป็นต่อกันหมื่นกว่าบาท ผู้น้อยสูงร้อย ยี่สิบห้า ผู้น้อยหมื่นกว่าบาทมันบ้านใดใดกัน ครับมันอยากได้หมื่น สาวน้อยบนห้อง สองหมื่นสองหมื่น สูงประมาณร้อยยี่สิบห้าบวก เป็นควายทองปรากฏนะครับสวงแคบอยู่นะครับ เล็บงามอยู่นะครับ ควายทองปรากฏอ้างลึกนะครับ ควายทองปรากฏ ค้นหางไงนะครับหางเหนือเขานะครับ แกนหางเหนือเขานะครับผู้หางเสมอเขานะครับ ข้อใหญ่หลังใหญ่อยู่ สองหมื่น ค่าเปิด ว่าต่อได้ยี่ดอก สนใจที่ต่อได้เบอร์ไหนนะครับ
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
เก้าเจ็ดเก้า
เก้าเจ็ดเก้า
ศูนย์แปดสี่สาม
ศูนย์แปดสี่สามประจำการอยู่เส้นนี้ เยอะกาฬสินธุ์นะครับสนใจโทรมาสอบถาม นิ่งดีดิ นะครับหูหูขวัญสองทางมีนะครับ ขวัญสองทางมีวงเขาก็สวยอยู่นะครับกระดานหลังประมาณยี่สิบ ยี่สิบเส้นนะครับกระดานหลังปลาบูอยู่นะครับกระดานหลังปลาบูนะครับขายืนสวยอยู่นะครับ ขาคู่หนาก็สวยนะครับ ขาคู่หนาสวยนะครับ อ๋อสนใจเข้ามาสอบถามมึง มันเล่งนะของป่า สาวน้อยสาวน้อย สาวน้อยจักบาทครับสาวน้อย หมื่นสี่พันห้าร้อย หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยนะครับ ผู้หางเครื่องแข็งผู้หางเครื่องแข็งนะครับหางเงานะครับหนาวเป็นควายเราเก่านะครับนะครับมีอ่างน้อยๆนะครับส่วงแคบดีนะครับถ่ายกลมดีนะครับ แบบข้อใหญ่อยู่ ข้อใหญ่ข้อหนาอยู่แต่ว่าพันเต็มนะครับ ข้อใหญ่ข้อหนาแต่ว่าพันเต็ม นะครับอ่ะขวัญสองทางมีนะครับขวัญสองทางมีอยู่นะครับ หน้าตานะครับเล็บสวยเล็บสวยนะครับเล็บกลมดีนะครับ ข้อสามอ่องนะครับ ข้อสามอ่องหมื่นสี่พันห้าร้อยสูงประมาณร้อยยี่สิบบวกครับ ร้อยยี่สิบบวก ครับ สนใจที่ต่อได้เบอร์ไหนครับ
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
สามเจ็ดหก
สามเจ็ดหก
ห้าแปดสองสี่
ห้าแปดสองสี่เป็นหนังนะสนใจโทรมาสอบถามนะ หน้าตาหวานดีนะหน้าตาหวานดีนะ ขวัญ สองทางนี่อยู่ เอาทัดมาล่าหูใส่นะครับขวัญจับดีนะนั่นนะครับ ขันมาล่าหูใส่สวงแคบดีมีอ่างน้อยๆนะครับหลังก็ดี กระดานหลังประมาณยี่สิบเซนนะครับกระดานหลังประมาณยี่สิบเซนนะ สวงได้อยู่นะ หาบเงิน ขางหนึ่งนะ ครับหาบเงินขางสายนะทัดมาล่าหูสายนะครับ ฟังนี่บ่มีนะครับ ฟังนี่จุดตำแหน่งนี่บ่มีนะแต่มีตำแหน่งนี่ก็สิเป็นหาบเงินหาบค้ำคูนะ มีหาบเงินครับ ครับ มีพอพันอยู่ดิ โคมนี่เพิ่นต่อกันจะเศร้าแต่เพิ่นใดกัน <laughs> ต่อกันจะเศร้าแล้ว เป็นแม่สาวใหญ่บ้าง แขว ฟันน้ำนมอยู่เลย สาวน้อยฟันน้ำนม
อืมสามหมื่นสองพันลูกเก่าอยู่เลยนี่
สามสิบสองนะครับสามหมื่นสอง ลูกสาวก้าวเจริญสำหรับส่วงแคบดีนะกระดานหลังสูงแตะร้อยสามนี่นะครับ ลูกสาวก้าวเจริญสำหรับ ถ่ายสวยด้วยผู้หางสวยอยู่นะครับ ครับ น้องเพิ่นหลายไปไหนครับ
หมื่นเจ็ดพัน
หมื่นเจ็ดนั่นนะ หมื่นเจ็ดพันนะครับ หมื่นเจ็ดตัวใหญ่เด้ สูงร้อยยี่สิบเจ็ดบวกดอกร้อยยี่สิบเจ็ดร้อยยี่สิบห้าบวกร้อยยี่สิบเจ็ด
นั่นดอกซื้อไปเลี้ยงมันมันหางมันแซม
ครับ นี่นี่นะ มีขนแซมหน่อยๆ เอา มีหางแซมนิดนึงป่าเป็นว่า อย่างนี้เราสงสัยว่าไปส่งดอก <laughs> อ่ะ มีพ่อพันธุ์รอไป นะครับ พ่อพันธุ์นะครับ นะครับ
อ้าม
พ่อพันธุ์รอๆนะครับพ่อพันธุ์รอๆเอ่ออำเภอภูเขาสวัสดีครับนะครับ เขตกันทรลักษณ์นะครับ
เจ๊เอามา
คุณชัยอุทุมพรสวัสดีครับสวัสดียามเช้านะครับนะครับ พ่อพันธุ์พ่อพันธุ์ครับใหญ่
โอ้ขายมาเลยตัว
ขาใหญ่นี่ ขาสายประกวดเนี่ย ขาสายประกวดเรียบใส่ได้อยู่นะครับท่ายืนงามอยู่นะครับ คอใหญ่ข้อหนาตัวดีสวงแคบแคบนะครับสวงแคบดีนะครับ สะดือใหญ่
ของเจ้า เจ้ามาตัวเอง
ครับเอา ใครบิดนิดนึงนะครับ ใคร เปิดราคาอะไรเป็นไหนครับตัวนี้ เปิดเจ้าบาทครับ หกหมื่นนะครับหกหมื่นเพิ่นมีลูกสายใดนะครับ ตัวใดนะครับ ลูกทองคำ แม่บ่แน่ใจนะครับ ลูกต้อง หกหมื่นอายมันฝากไว้เป็นนะ <laughs> นะครับอายมันฝากไว้อายมันเข้าไปเป็กอยู่นะ <laughs> ว่ารอนี่นะ วงเขาใหญ่ต่อเขายังกลมอยู่นะครับ ยังเขาท่านเนี่ยจับเหลี่ยมอยู่นะสูงประมาณร้อยยี่สิบเจ็ดนะ ร้อยยี่สิบห้าบวกร้อยยี่สิบเจ็ดเนาะ หน้าตาใหญ่เนาะ ขอนสองทางสองดอกเนาะใหญ่ กระดานหลังใหญ่นะครับ ข้อใหญ่ข้อหนาส่วงกระแคบแคบ ส่วงแคบดีนะครับส่วงแคบดีนะ โค่นหางใหญ่ฮะ โค่นหางใหญ่เหลี่ยมท้ายใหญ่นะครับ ครับ ไข่บิดนิดนึงนะครับไข่บิดนิดนึงนะครับ เปิดบนหน้าเก็บมันนะครับ ข้อไปได้อยู่นะ
ถามว่าก่อนจังหวะ
ครับ อ่างลึกสะดือใหญ่ใหญ่ครับสะดือใหญ่นะครับ อ่างลึกสะดือใหญ่นะสีใหญ่ไปหนาอยู่หมอนี่นะ หางสวย รอเนี่ยพอพัน อ่ะ บ่มีขนแซมพี่น้องนะครับมีมีขนแซมสองสามเซนพี่น้องสีหางธรรมชาติพี่น้อง มีขนแซมนะครับมีขนแซมสองสามเซนนะครับ สนใจติดต่อได้เบอร์ใดเนี่ย จำเบอร์ได้ป่ะ แป๊บนึงนะมันครับ ศูนย์เก้าหก
ศูนย์สามเจ็ด
ศูนย์สามเจ็ด
สี่ศูนย์หกเจ็ด
สี่ศูนย์หกเจ็ดนี่นะครับมาแต่อำเภอใดมึง
อำเภอสมเด็จนี่แหละ
มามาอยู่ฝ่ายอยู่อำเภอสมเด็จด้วยนะครับสนใจโทรมาสอบถาม ครับหกหมื่นนะสั่นเนาะ ราคาเปิดราคาเปิด <laughs> ต่อใดแล้ว ครับ รอเด้พอพัน ครับ ทางผุน มันนี่คึกคักอยู่เด้อนะครับคึกคักอยู่นะครับ ผู้ชมหลายนะ ควายเข่าหลายแต่ว่าผู้ชมหลายก็ควายนะพี่น้องนี่ครับ <laughs> อืม ครับ ไปเบิ่งกันนะ ทางนี้ผู้ชมกันมันต่อรองราคากันอยู่ สิใกล้สิได้กัน จักบาท โคมหน่อยๆ
หัวซ้ำนี่แล้วผู้ซื้อน้ำหมูแซ่บสามหมื่นกว่า
เอ้า โคมหน่อยๆค่าจักบาทนะครับโคม
ค่าสองหมื่น ขายมาถึง แล้วขายมาถึงสองหมื่นดอก
<laughs> เปิดเปิดสองห้องสองหมื่นแม่ลูก
แม่กับมันแล้วมันเจ็ดเดือนแล้วแม่
นะ แม่ม่านเจ็ดเดือนครับแม่ลูกลูกตัวผู้ สองหมื่นมาสั่นครับเปิดม่านแม่ม่านเจ็ดเดือน อ๋อสาวท้องแรกท้องที่สองในท้อง ลูกสองในท้องนะครับเจ็ดเดือนนะครับ นะครับ ลูกสองกำลังสิไป สูงร้อยยี่สิบบวกร้อยยี่สิบห้าอยู่นะครับ สูงประมาณร้อยยี่สิบห้านะครับสูงประมาณร้อยยี่สิบห้า ประมาณร้อยยี่สิบห้า
มา มันเราชอบลูกคอตกไหลเรื่องนี้
อ่ะประมาณร้อยยี่สิบห้า สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
ศูนย์แปดสี่ครับ
ศูนย์แปดสี่
แปดแปด
แปดแปด
เจ็ดเก้าหนึ่ง
เจ็ดเก้าหนึ่ง
แปดห้า
แปดห้านะครับสนใจโทรมาสอบถามมึงนะครับ อ่ะแม่ลูกลูกตัวผู้แม่ท้องเจ็ดเดือนนะครับ แม่ลูกแรกลูกสองในท้องครับ ลูกสองในท้องครับ ขาดน้ำเลี้ยงจักหน่อยนะครับ ค่อยคมหน่อยๆนะครับคมหน่อยๆ นะครับ หลอดสองหมื่นกับสิขายอยู่ดอกเพิ่นว่านะครับห้องไว้ซื่อๆนะครับห้องไว้ซื่อๆนะครับ สองหมื่นนะครับ ครับ มื้อนี้ นะครับ มื้อนี้ทางนี้ เพิ่น